อยากออกไปข้างนอกจังเลย ฉันเกลียดการบาดเจ็บ ขนมอร่อยๆคงฆ่าเวลาได้บ้าง โอ้ เค็มมากเลย น้ำของฉัน มันน่าจะยังเย็นอยู่ เฮ้ย ทำไมมันอยู่ไกลจัง ไม่เอานะ ขอแค่อึกเดียว ฉันต้องหาตัวช่วยมาช่วยแล้วล่ะ ลืมเจ้าพวกหลอดนี้เลยแฮะ ฉันจะทำตัวช่วยขึ้นมาเอง โอเค มันน่าจะช่วยได้ เพิ่มหลอดเข้าไป เราเชื่อมถึงกันแล้ว แล้วก็ดูด นี่มันความฝันของคนขี้เกียจเลย กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีโอ้โห เอมี่ วันนี้เธอแต่งหน้าได้เป๊ะจริงๆ เอมี่ แต่ผมของเธอมันดูเยิ้มจัง ดูเหมือนว่าต้องสระผมซะหน่อยแล้ว ฉันว่าฉันพอมีเวลาก่อนที่ปาร์ตี้จะเริ่มในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านะ ถ้างั้นก็เริ่มเลย ผมของเธอต้องการการเยียวยาสักนิดนึง โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่ามาสคาร่าของเธอมันจะ โถเอ้ย ฉันดูเหมือนผีไม่มีผิด โถไม่ต้องร้องนะเอมี่ เอาละกลับไปเริ่มใหม่กันนะ เอาละครั้งหน้า ถ้าคุณแต่งตาของคุณเสร็จแล้ว แต่คุณจะต้องไปอาบน้ำให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันนี้ แค่นี้ดวงตาของคุณก็ไม่ต้องสัมผัสกับน้ำแล้ว work ใช่ไหมล่ะ เพียงแค่ดึงผมของคุณออกจากสายรัดและสระผมตามปกติ ว้า ดูเหมือนมันจะขึ้นเป็นฝ้านิดนึงนะ แต่เห็นไหม ไม่มีน้ำเข้าไปโดนตาคุณเลย แค่ล้างผมให้สะอาดและถอดแว่นดำน้ำออกไป เห็นไหม เมคอัพของเธอปลอดภัยแล้ว เอาล่ะ แค่เป่าผมให้แห้งฉันก็พร้อมแล้ว รีบแต่งตัวเร็ว ใกล้สายแล้วนะ
ยีเจสสิก้าหุ่นดีขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยดูก้นแน่นๆนะสิ ของฉันก็พอจะเตะตาคนได้อยู่นะ เอาละไปลองกัน นี่ไม่ใช่ชุดออกกำลังกายสักนิด ตอนนี้พร้อมแล้วก็ไปกันเลย บันไดตรงนี้ใช้เผาผลาญไขมันที่ก้นได้ทันทีเลยล่ะ ฉันคือผู้หญิง ฟังเสียงคำรามของฉันซะ ก้าวระวังด้วยนะ ไงจ๊ะจอมตะกละเป็นไงมั่ง โซเฟียจะต้องมีบั้นท้ายแน่นปึกหลังออกกำลังทั้งหมดนี้แน่ รอบที่สองยิ่งยากกว่ารอบแรกเยอะเลย โอ้ โหดชะมัด โอ้ย ฉันคิดว่าฉันขยับไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ต้อง เคลื่อนไหวร่างกาย โอเค ได้เวลามาดูแล้วว่าทำไปนี่คุ้มไหม มีอะไรเปลี่ยนบ้างนะ มีบ้างไหมเนี่ย โอ้ยตาย ฉันไม่เคยออกกำลังกายอะไรยากขนาดนี้เลย บางทีฉันอาจต้องไปลองวิธีอื่น ก็ไม่ต้องให้ใครรู้นี่จริงไหม ถ้าคุณอยากมีกล้ามเนื้อแน่นๆเพิ่มขึ้นสักนิด ยัดอะไรไว้ในกางเกงน่าจะง่ายกว่าการสควอตมาก อย่าลืมทำอีกข้างล่ะ ไม่งั้นดูประหลาดแย่ มาตรงนี้สิหนูน้อย ได้แล้ว ว่าไงจ๊ะ คุณบั้นท้ายสวยเชียว ก้นเจสสิก้าก็เทียบกับของโซเฟียไม่ได้แล้ว เฮ้ย ฝันอะไรแปลกชะมัด โอเค กลับสู่โลกความจริงได้ละ โห ฉันหลับไปนานขนาดนั้นได้ไงเนี่ย ไม่มีเวลาอาบน้ำแล้ว เรียบร้อย เย้ย ดูสิผมมันเยิ้มเลยอะ คงต้องมัดผมแล้วนะ เป็นทางเดียวที่จะทำได้ ไม่เข้าท่าเลย โอ้ นี่น่าจะใช้ได้นะ นี่แหละประโยชน์ของหมวกใช่ไหม ก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยอะ อ้อ หรือจะโทรไปลาป่วยดีล่ะ เดี๋ยวนะ นั่น hairpiece ฉันนี่ รู้แล้วว่าจะต้องจัดการยังไง ในวันที่ทรงผมไม่เป็นใจแบบนี้ เทคนิคนี้จะทำให้เกมพลิกเอง แค่หนีบ hairpiece เข้าไปที่ด้านในของหมวก นี่ไง แค่นี้คุณก็จะได้ผมทรงใหม่แล้ว ดูเหมือนผมจริงเลยใช่ไหมล่ะ ก็แค่สวมหมวกลงไปตามปกติ เห็นไหม แจ่มไปเลยวิกกี้
ทำไมหนังตาฉันถึงหนักตลอดเลย เวลาเข้าชั้นเรียนหลังพักเที่ยง ฉันกำลังรบกวนเธอเหรอมิสโซเฟีย ตื่นได้แล้ว ฮะ อะไร โอ๊ยตาย ฉันหลับอีกแล้ว เดี๋ยวนะ คิดอะไรออกแล้ว เคยนึกอยากมีแว่นตาแบบนี้ไว้สวมเวลาต้องทนเรียนวิชาน่าเบื่อบ้างไหม ปริ้นรูปหน้าคุณเองใหญ่ๆให้พอดีเลนส์แว่นตาแบบนี้ ตัดออกมาเป็นรูปตามเลนส์แว่น จากนั้นติดรูปให้ตรงตามตำแหน่งแว่นตา คุณจะใช้เทปกาวสองหน้า หรือกาวใสก็ได้ พอดีเป๊ะ ว้าว เหมือนจริงจนน่าขนลุกเลย ครั้งต่อไปที่คุณจะต้องนั่งอยู่ในชั้นเรียนน่าเบื่อ พยายามบอกตัวเองให้ตื่น ให้หยิบแว่นตาเด็กขี้โกงแบบนี้ออกมา และไปเฝ้าพระอินทร์ได้เลย เฮ้โซเฟีย เธอว่า โซเฟีย ว่าละก็ได้ ฉันจะให้เธอยืมโน้ตที่หลังนะ เธอคงต้องการแน่ๆล่ะ ฝันดีนะเพื่อน ใช้มีดระวังระวังด้วยนะเบลล่า ให้ตายเถอะ ฉันทำเสร็จแล้วนะ เฮ้ ขอลูกนึงคงไม่เป็นไรนะ สงสัยจังว่าใช้สว่านกับมันได้ไหม โว้ว ขอมีดปอกหน่อย มาทำการปอกเร็วขึ้นกันเถอะ ดูการทำงานของมันสิ ในไม่ช้า ทั้งลูกก็ถูกปอกเปลือกหมดแล้ว ดูดีใช่ไหมล่ะ เคล็ดลับนี้ประหยัดเวลาได้เยอะเลย ไม่มีอะไรวิเศษไปกว่าการได้กินฟาสต์ฟู้ดตามใจอยากอีกแล้ว แต่ก่อนเริ่มพิธีฉันจะต้องเตรียมความพร้อมก่อน เฟรนช์ฟรายพร้อม เบอร์เกอร์ฉ่ำๆพร้อม เอาล่ะ เริ่มลุยเลย อย่าลืมหาอะไรสนุกๆดูด้วยล่ะ แจ่มเลย เฟรนช์ฟรายนี่เค็มไปนิดนะ ขอจิบน้ำสักหน่อยเถอะ โอ้ย เอื้อมไปหยิบน้ำไม่ถึง ดูเหมือนต้องหาใครสักคนมาช่วยแล้ว เอมี่ มานี่หน่อยเพื่อน ฉันมีปัญหาหนักเลย ฉันเอื้อมไปหยิบน้ำไม่ได้น่ะ เห็นปะ เนี่ยนะปัญหาหนักของเธอโซเฟีย โอเค ฉันจะช่วยแนะหนทางสว่างให้เธอเอง ง่ายปะล่ะ แค่นี้ก็พร้อมกินได้โดยไม่จำเป็นต้องกระดิกไปไหนแล้ว ความเกียจคร้านคืองานของเรา ว่าไหม วันนี้ไม่ต้องสระผมสวยๆนี่หรอก เฮ้ มันเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย ผมของฉันต้องเปียกแน่เลย ดูเหมือนต้องสระผมด้วยสินะ แต่มันดูดีมากเลยนะ มันต้องมีหมวกสำรองแถวๆนี้สิ นี่ใช้ได้ไหมนะ พลาสติกกันน้ำใช่ไหม บางทีถ้าฉันใช้มันคลุมผมของฉันล่ะ เฮ้ มัดให้แน่นสักหน่อยแล้ว ชิง เธอเพิ่งทำหมวกคลุมผมด้วยตัวเองล่ะ เอาล่ะ ลองใช้เจ้านี่กันดีกว่า โอเค ใช้ได้อยู่ เยี่ยมเลย ใช่ ผมฉันยังไม่เปียกและดูสวยงามอยู่ มีคนมากมายที่มักจะหลับเวลาได้ขึ้นรถเสมอ ใช่แล้ว เอมิลี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วถ้าคุณเคยสับประงกบนรถมาก่อน คุณคงรู้ว่ามันปวดคอแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อน บางทีผ้าพันคออาจช่วยคุณได้ ทีนี้กางมันออกคลุมหน้าเอาไว้ โว้ดูนั่นสิ ฉันต้องถ่ายรูปไปโชว์เพื่อนๆสักหน่อย ฉันจะโพสต์และติดแฮชแท็กว่าหญิงสาวกับผ้าพันคอ แต่อย่างน้อยก็ไม่มีใครเห็นหน้าคุณนะ